เอาของไทยก่อนกทมล้วนนี่ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องไป97 ยิ่งสายยิ่งสูง
ซึ่ง ใช่ค่ะ ถ้าเป็น US AQI เรา180 นะคะ แล้วด้วยตัวเลขเท่านี้ทำให้เราอยู่ในอันดับ 8 ของโลกคุณภาพอากาศแย่ที่สุดค่ะ
ณเวลา8โมงเช้าเดิมเนี่ยก่อนหน้าไม่ติด10อันดับ
ตอนนี้ 8 โมง
ตอน 8โมงขึ้นอันดับ8แล้ว
180 US AQI
นี่อันดับหนึ่งยังเป็นอู่ฮั่น อู่ฮั่นลดลงมานิดหน่อย308ลงมาเหลือ296แต่ก็ยังสีม่วง และจีนครอง3อันดับแรกเลย
เฉิงตูก็ 238 ฉงชิ่งก็ 232 ค่ะ
เอ๊ะไหนใครบอกว่าจีนแก้ปัญหาได้ไม่เกิดแล้ว ก็ยังเกิดนี่ แน่นอนกลุ่มเอเชียใต้ ทากาที่บังคลาเทศเดลีที่อินเดีย และประเทศในอาเซียนอันดับแรกก็เป็นพนมเปญ กัมพูชา และคาบแอฟริกา แล้วก็มาประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่อินเดีย นี่คือ10อันดับแรก ท่านผู้ชมฮะ เกาหลีใต้เป็นยังไง
เกาหลีใต้ปูซาน 156 ค่ะ
ปูซาน
ก็เกินเหมือนกันสีแดง
พม่าเป็นยังไงย่างกุ้งนั่นน่ะ
พม่า 162 ค่ะ โอ้แพร่กษาฝุ่นเยอะมากสมุทรปราการอ่ะใช่ไหมคะ
อ้าว ไหน อยากให้ช่วยเสนอสาเหตุว่าตกลงมาจากในหรือต่างประเทศกันแน่ครับตกลง มันสองส่วน
ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยทั้งรอบกรุงเทพ ขึ้นไปถึงภาคกลาง
ค่ะ
รวมถึงกัมพูชา
ค่ะ
ถ้าไปดูแผนที่ของจีซ่าจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ไกลกันเลย แล้วดูต่อไปนี่เอาข้อมูลที่รู้มาจากปีที่แล้ว ทิศทางลม กับอีกข้อหนึ่งก็คือมันครอบอยู่ อากาศมันครอบอยู่เป็นฝาชีท่านผู้ชมคือระบายอากาศไม่ดี นี่ มีนบุรีเกษตรนวมินทร์ตอนนี้ม่วงเลยค่ะหน้าหรืออะไรฮะ หน้าเป็นสีม่วงเลยเหรอ
เออ
มา รัฐบาลไม่ใส่ใจนี่ มีเสียงว่าแล้ว ลำลูกกา206 PM 2.5 130 ศาลายาม่วงเนี่ยตี 5เลย แผ่นกรองฝุ่นในแอร์อย่างหนาเลยเปลี่ยนแค่ไม่กี่วัน ปัญหานี่เป็นค่าใช้จ่ายนะน้อง ไอ้พวกแผ่นกรองในเครื่องกรองอากาศอีก
แล้วมันแพงด้วยค่ะ แพงด้วยนะคะ
อันนี้กำลังจะต้องไปซื้ออีกแล้ว ไม่กล้าเปิดมาดูเลย กลัวตกใจ
อันนี้ของเราไม่ได้เปลี่ยนเลย
ฮะ
ในเนี้ย
ของใคร
ของที่เนี่ยเครื่องที่เราใช้อยู่อะเราต้องเปลี่ยน แผ่นกรองไหม
เอาตังค์มาสิ <laughs> เห็นไหม รัฐบาลจะแก้กี่โมง กฎหมายต้องไม่อ่อนจับชาวบ้านจนๆที่เผาให้หมดอย่างนั้นใช่ไหม อ้าวนี่เป็นความเห็นนะ
นี่ไงรถเมล์ควันดำกระบะซิ่งก็ควันดำรถอิฐรถปูนควันดำ
ประกาศหยุดเรียนเถอะ
ตอนนี้หยุดอยู่103โรงเรียนนะคะในสัปดาห์นี้
แต่เฉพาะสังกัดกทม
ใช่
โรงเรียนสังกัดอื่นเท่าที่เห็นยังไม่มีที่ไหนประกาศหยุดเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่มีเลย ทางออกเดียวก็คือโรงเรียนต้องห้ามจัดกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว
ซึ่งก็มีหลายโรงเรียนงด
แล้ว ให้เด็กใส่หน้ากากเถอะสงสารเด็ก ผมอาจจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานหรอก ท่านผู้ชม แต่เด็กเขายังจะต้องมีชีวิตอยู่อีกนาน
แล้วกับเด็กๆเนี่ยมันมีผลกับพัฒนาการทางสมองด้วยนะคะ
ใช่ อ้าว ไหน work from home ไม่ใช่การแก้ปัญหา เป็นการ อ๋อไม่ได้ทำไม่ มันมี หรือไม่มีวะ work from home ทำให้ลดความเสี่ยงของท่าน และทำให้ปริมาณรถบนถนนลดลงถามว่ามีส่วนไหมใช่ แต่เป็น แก้ได้เด็ดขาดไหมก็ไม่แต่ไม่ทำเลยไหมก็ควรท
ค่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำ
ำดีกว่าไม่ได้ทำนี่พูดไปเล่นที่ไหน
นี่ภาพสดจากกล้อง Tower Cam อาคารมาลีนนท์นะคะ
เอ้ยอย่าไปเล่นจริงเหรอ ฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเอาไปดูด้วยตาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูด้วยตา
เฮ้ยทำไมเช้านี้เป็นขนาดนี้เลย บางกะปิหยุดเรียน2วัน มันต้องเป็นฝุ่น
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอกผสมด้วยไหม
หมอกหรือควัน
ไม่ฝุ่นนะเป็นหลักแหละเพราะตัวเลขมันปฏิเสธไม่ได้91อ่ะ
เพลงพี่เบิร์ดเลย ใช่ค่ะเฉพาะค่า PM 2.5 97 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
โอ้ย อ้าว ท่านผู้ชมบอกกล้องไม่ได้ล้าง เอาวันที่มันใสเนี่ยดูไหม3 วันก่อนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ที่ช่วงอากาศดีหน่อย
ใสกิ๊กเลย
ค่ะ อันนี้พอมันเป็นใบเข้าใจว่าพอมันเป็นภาพมุมสูงมันยิ่งเห็นชัดไงคะเวลาเราอยู่ในพื้นราบทั่วไปมันอาจจะไม่ได้เห็นเท่าขนาดอย่างนี้
วาระแห่งชาติมาตั้งแต่ปี62จริงเหรอ
เรื่องฝุ่น
PM 2.5 คอพอบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นวาระแห่งชาติมาตั้งแต่ปี62
ผมกำลังพูดถึงฝุ่นดูภาพล่าสุดตอนนี้ แล้วเดี๋ยวดูตัวเลข9 โมงเช้าเถอะท่านผู้ชม ขณะนี้ ได้ทราบจากกรุงเทพมหานคร โรงเรียนในสังกัดกทม คือท้องถิ่นเนี่ย400 กว่าโรงเรียน ปิดไปเกือบครึ่งแล้วเนี่ย195 โรงเรียนแล้วท่านผู้ชมฮะ โรงเรียนในสังกัดกทมมีคำสั่งปิดเนื่องจากสถานการณ์ PM 2.5 สูงเกินมาตรฐาน 195 โรงเรียน ปัญหาเพียงประการเดียวกับโรงเรียนที่ดำเนินการแบบนี้ก็คือข้อที่ 1 ท่านอาจจะต้องปรับไปสอนออนไลน์เพิ่ม
ค่ะ
หรือ ท่านต้องจัดวันเวลาสอนชดเชย
ค่ะ
สอนชดเชย ไม่รู้เกี่ยวหรือไม่ประการใด ผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยทีเดียวอยู่ในกทมและปริมณฑลตั้งคำถาม ทำไมโรงเรียนลูกเราไม่หยุด
อืม
ในส่วนของ เอกชนก็ตามทีหรือโรงเรียนรัฐบาล ที่เรียกว่าโรงเรียนในสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยท่านผู้ชม เข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีศึกษาเพิ่มพูนชิดชอบให้เป็นอำนาจของผู้บริหารสถานศึกษาคือผู้อำนวยการ ตัดสินใจได้เลยถูกไหม แต่ขณะนี้ คือมันน่าจะมีสักโรงเรียนสองโรงเรียนนะที่ปิดบ้างใช่ไหม
แต่ตอนนี้มีเฉพาะโรงเรียนในสังกัดกทมนะคะ
หรือเราตกข่าวเหรอ มันไม่มีเลยเหรอ ในขณะที่โรงเรียนสังกัดกทมเนี่ยปิดไปเกือบครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
195 โรงเรียน อันนี้ผมหมายถึงท่านผู้ชมที่ถามไถ่มาแน่นอน แต่ละโรงเรียนจะต้องดำเนินการ อย่างว่าเช้าบางโรงเรียน อย่าไปใช้คำว่าขอความร่วมมือ บอกเด็กๆเถอะครูบอกได้
ให้ใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากอนามัยท่านผู้ชม และถ้ามันจะลึกกว่านั้นเดี๋ยวพูดไปแล้วคนก็จะด่าพี่อีก ไอ้จริงๆที่มันจะป้องกันได้จริงเนี่ยคือ N95 นะ
ใช่หน้ากากอนามัยทั่วไปจริงๆกัน PM 2.5 ไม่ได้
ได้น้อย
แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ใส่เลย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นี่ไงใช่ไหม ระหว่างนี้ ยังไม่เข้าใช่ไหม เดี๋ยวผมถามกระทรวงศึกษาดีกว่า
ค่ะ
ระหว่างนี้บางท่านบอกปิดรถไฟฟ้าสายสีส้มตรงราชเทวี อาจจะรีบสร้างอะไรกันตรงกลางเหรอ
รถติดมาก
รถติดเนี่ยเป็นสาเหตุของ PM 2.5 ก็ได้ทราบจากโครงการว่าเขาเป็นการปิดเพื่อจะรื้อย้ายสาธารณูปโภคนะ
ค่ะ อืม
รื้อย้ายสาธารณูปโภคไม่เชื่อไปดูเลยผมมีคลิปไอ้ส่งไปแล้วเห็นหรือยัง ฮะ รถไฟฟ้าสายสีส้มนี่คือสายบางขุนนนท์โสวัฒนธรรม
ค่ะ
ปิดตรงราชเทวีเลย
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีแนวเส้นทางเป็นโครงสร้างใต้ดินตลอดเส้นทาง ระยะทาง 13.4 กิโลเมตร 11 สถานี เริ่มต้นจากสถานีบางขุนนนท์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านย่านประวัติศาสตร์ เช่นสนามหลวง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผ่านย่านธุรกิจการค้าที่สำคัญ เช่นราชเทวี ประตูน้ำ ไปสิ้นสุดที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รฟม.ได้วางแผนงานก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้มีความปลอดภัย มีผลกระทบน้อยที่สุด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นย่านชุมชน และมีการจราจรคับคั่ง โดยมีขั้นตอนการก่อสร้างดังนี้ 1. รื้อย้ายสาธารณูปโภค ได้แก่ ท่อน้ำ ท่อร้อยสายไฟ และรื้อถอนสิ่งกีดขวางการก่อสร้าง เช่น สะพานข้ามแยกราชเทวี สะพานข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ เนื่องจากสะพานมีความสูงไม่มากพอให้เครื่องจักรเข้าไปทำการก่อสร้างสถานีได้
ผมจะเบรกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดูกันต่อถ้ามีเวลา มันยาว ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าหอวังตรงลาดพร้าวหยุดวันนี้กับพรุ่งนี้
แล้วก็บดินทร์เดชาก็หยุดใช่ไหมคะที่คุณผู้ชมบอกมา
อ้าวไหน ก็แปลว่าโรงเรียนหอวังนี่โรงเรียนรัฐบาล ก็หมายถึงโรงเรียน
ค่ะ
ของกพฐ.สังกัดกพฐ.ที่ไหนแจ้งเข้ามาได้อย่างน้อยก็มีหอวังนะหยุดวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหม ไม่ผิดนะท่านผู้ชม คุณต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เขียนเข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นเด็ก แต่อยู่บ้านนี้ไม่ได้แปลว่าออกไป เล่นฟุตบอลนี่ไม่ได้นะ
เพราะว่า <laughs> ค่ะ
ออกกำลังนี่ไม่ได้เลยท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นอันยืนยันเห็นแล้วขนลุก ไอ้ตัวเลขล่าสุดน้องเห็น9
ค่ะ
โมงหรือยัง
ยังค่ะไหนเข้ามาแล้วเหรอคะ
นี่
อู
10 อัน้ดับประเทศไทย
เป็นสีม่วงทั้งหมดเลย
ท่านผู้ชม โอ้โห
สีม่วงแปลว่า เดี๋ยวหาคำแปลมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
สีม่วงแปลว่า
มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
นี่10 อันดับประเทศไทย ไม่เว้นเลยท็อป 10 ม่วงหมดเลย ม่วงยกแผงเลย คันนายาวกรุงเทพบางกะปิกรุงเทพสะพานสูงกรุงเทพสมุทรสาครมหาชัยลำลูกกาปทุมธานีดินแดงกรุงเทพขอนแก่น
โอ
บางนากรุงเทพ
้ บางพลีสมุทรปราการ
ปทุมธานี
ตัวเมืองค่ะ
นี่ บอกแล้วใช่ไหม
สี
เห็นแล้วขนลุก
ม่วงทั้งแถบ
อุ้ยตาย นี่เดี๋ยว10 โมงจะไปถึงไหนเนี่ยขอดูภาพสักนิดหนึ่งสิ
โอ้
ดูภาพ แล้วขอเพลงโคตรเศร้าเลย
นี่น่าล่ะมันขมุกขมัวแบบกว่าทุกวันเลย
ผู้ชม ไอ้ที่กรมควบคุมมลพิษบอกเมื่อวานนี้ตอนเช้าจะหนักสุดผมว่าไม่ใช่มันคือวันนี้
ใช่เมื่อวานมันวันพุธ
มันคือวันนี้แล้ว
วันนี้นะคะ
โอ้โห เห็นสีและสยองขวัญ คุณภาพชีวิต ผมจะต้องสั่งงานทีมงาน เดี๋ยวจะลืมสั่งมันกลางอากาศเนี่ย
ค่ะ
เราส่งทีมงานไปบันทึกภาพตามหน้าโรงเรียนต่างๆตอนเช้าเวลาเขาไปโรงเรียน
ค่ะ
ตอนกลับบ้าน เวลาเขาออกจากโรงเรียน เรานึกดูสิ คือผมพยายามจินตนาการ ไม่ได้ให้ทีมงานออกไปถ่ายเมื่อเช้านะ เราต้องนึกดูว่าเด็กๆออกจากบ้านไปเนี่ย ในภาวะอากาศแบบนี้เนี่ย และเดินไปเข้าโรงเรียน พ่อแม่บางคนอาจจะลูกใส่หน้ากากนะลูกนะ บางคนอาจจะไม่ได้ใส่ แล้วเดินเข้าไปในโรงเรียน ในสภาพอย่างนี้เนี่ย แล้วอย่างที่บอก IPM 2.5 มันไม่ได้ทำให้เราเกิดอาการเป็นไข้ ปอดอักเสบ เหมือนกับโควิดหรอก
มันไม่ได้เฉียบพลันนะคะแต่มันเหมือนมันสะสมไปแล้วในอนาคตนั่นแหละเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอกนะคะมันมีงานวิจัยฝุ่นสูงๆเนี่ยอายุเราจะสั้นลง
นี่ฮะ ท่านผู้ชม โรงเรียนหอวังได้ประกาศมาแล้วขอบคุณท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
ที่แจ้งเข้ามาเราก็ประชาสัมพันธ์
หอวังประกาศให้นักเรียนเรียนออนไลน์ค่ะ2วัน 23 กับ 24 เพื่อป้องกันอันตรายหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของนักเรียนจากสถานการณ์ PM 2.5
นี่สำคัญที่สุดเลย เพื่อป้องกันอันตรายหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพนักเรียน มันจึงเป็นอะไรสำคัญกว่านี้น้อง จากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานในพื้นที่กทมเป็นจำนวนมาก ครูกับบุคลากรให้มาลงเวลาราชการปกติณหอวังและจัดเรียนการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์
แล้วก็ให้นักเรียนเข้าเรียนรูปแบบปกติคือวันจันทร์เลยนะคะ 27 มกราคม
ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่ประกาศโรงเรียนหอวัง จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ท่านผู้ชมฮะ แม้กระทั่งน้องๆเด็กๆบังเอิญถ้าแอบคุณครูมาดูอยู่ตอนนี้ หนูเชื่อลุงเถอะ ใส่หน้ากากเอาไว้ ถ้าบ้านหนูไม่มีเครื่องฟอกอากาศนะ ใส่ไว้เถอะ ให้คิดว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด น้อง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ด้วยความเป็นห่วงเด็กๆโดยแท้จริงใครอย่าว่าผมโอเวอร์นะ
เราด้วย
บางคนเนี่ยบางคนบอกโอเวอร์
มันไม่เวอร์
ให้คิดว่าเหมือนอยู่ในสถานการณ์โควิดอ่ะ ดูสิเมื่อเช้านี้อันดับหนึ่งของโลกนี่ที่ไหนเหรอ
จีนค่ะอู่ฮั่น
อู่ฮั่น
อู่ฮั่น อู่ฮั่นม่วงเข้ม
ตอนนี้ประเทศไทยม่วงล่าสุดเป็นยังไงประเทศไทยได้ยกระดับขึ้นมาเป็น
ล่าสุด อันดับ
อันนี้เขาเฉลี่ย
6 ของโลกแล้วค่ะ
อันดับ 6ของโลกแล้วใช่ไหม
ตอนแรกเราอยู่อันดับ 8 ตอนนี้เราอยู่อันดับ 6 ของโลกแต่เรายังเป็นสีแดงอยู่
อันดับหนึ่งยังคงมั่นเลย
อู่ฮั่น
รองลงมาคือเฉิงตู
ฉงชิ่งอันดับ 3 แล้วก็ทากาบังกลาเทศแล้วก็เดลีอินเดียค่ะ
ท่านผู้ชม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา บางคนก็ไปจินตนาการนะ ว่าจีนเขาเด็ดขาดเขาแก้ไขได้ ไม่หรอก บางทีมันก็ยากนะแต่มันก็ต้องทำไง
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชม มันต้องทำ คือช่วงหนึ่งเนี่ยจีนเนี่ย รู้สึกจะเป็นปักกิ่งเลยนะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย ปิดโรงงานมาเลย
อืม
ปิดอะไรก็ตามเลยคือรถอย่างเฉียบพลันทันใด บ้านเราเนี่ยความกล้าน้อย
อืม
ขณะเดียวกันภาคอุตสาหกรรมออกมายืนยันว่าเขาไม่ใช่สาเหตุหลักหรอก เขามีปรับปรุงกระบวนการผลิต
อืม
ซึ่งก็มีส่วนแหละแต่ที่เห็นชัดเจนคือไอ้พวกเผาเนี่ย ด้วยความเคารพ ผมเนี่ยเห็นใจชาวไร่ชาวนาและชาวสวน ถ้าจะมีคนบอกว่าเห็นใจมากที่สุดคนหนึ่งเนี่ยผมแต่ ไอ้นี่มันไม่ไหวแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นึกถึงคุณพ่อนายกอ่ะ เงินมันจ่ายไปแล้วไง1,000ไง
อ๋อชาวนาไร่ละพัน
แต่ไม่ยากเลยเพราะมันมีเงินในบัญชีน้อง
ค่ะ
เขามีการโอนบัญชีให้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ไร่ละพันอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ไหนเผาอ่ะมีเสียงคุณทักษิณจำได้ไหม
ค่ะ ที่บอกว่าก็จะไม่ให้อ่ะจะทำไม
ไม่ให้จะทำไมก็ให้ไปแล้วไง
อืม
มันมีทางแก้มันมีบัญชีก็ไปหักเงินคืน ถ้ารู้ว่าตรงไหนเผาเอาคืน
อืม
ได้ไหม
อืม
ฮะ นี่ยังไม่พูดถึงอ้อยนะ
อืมอ้าวนี่มาแล้วอยู่อันดับ 7 แล้วเป็นสีม่วงเรียบร้อยค่ะ
ตอนนั้นยังเป็นสีแดงอยู่ใช่ไหม
ใช่กรุงเทพประเทศไทยเป็นสีม่วง
ตอน 9 โมงเป็นสีแดง อันดับลงแต่สีขึ้น
สีม่วงค่ะ202นะคะ USAQI สีม่วงแปลว่ามีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
คำแปลชัดเจนนะ และนี่คือคุยนอกจอทิ้งภาพเอาไว้ พร้อมด้วยบรรยากาศที่น่าหดหู่ด้วยกัน กับฝุ่นพิษในกรุงเทพมหานคร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ